ครับคลิปนี้เรามาดูอำเภอพรรณานิคม ดินแดนแห่งอริยสงฆ์นะครับ พรรณานิคมก็อยู่ติดกับ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนี่บ้านโนนค้อ ก็พรรณานิคมก็จะเป็นพื้นที่นา สลับกับที่เดินนิดหน่อยนะครับ ที่นาก็ทำนาที่เดินก็ทำ เห็นคือยางพารานะครับ พรรณานิคมก็เป็นอำเภอไม่ใหญ่มาก ติดถนนหมายเลขยี่สิบสองการคมนาคมสะดวก บ้านหนองเดินเนี่ยที่บ้านหนองเดิน ก็เป็นป่า สู่สภาพเวลาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้นี่ใหญ่โตนะครับพวกเป็นพวกมะค่า ไม้ ประดู่พวกนี้นะครับต้นยางพระต้นยางนาก็มีนะครับ นี่ครับพรรณานิคม เริ่มเข้าตัวอำเภอแล้วครับ บ้านโคกชุมพร พรรณานิคมมีปั๊มปตทด้วยโคกชุมพร ตัวอำเภอต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปหน่อยนะครับจะเข้าไปดูหน่อยว่า ตัวอำเภอเป็นอย่างไรสำหรับอำเภอพรรณานิคม มีแยกไฟแดงนี้นะครับซ้าย เข้าไปตัวอำเภอเป็นเส้นทางเก่า นี่ครับ ตัวอำเภอพรรณานิคมนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ถือว่าขนาด กลางๆ ซ้ายเนี่ยจะไปอำเภออากาศอำนวยอ๋อ ชื่ออำเภอสกลนครได้เพราะจริงๆครับ อากาศอำนวย วานอนนิวาส วาริชภูมิ พรรณานิคม ตั้งได้สุดยอดนะครับ โรงเรียนอนุบาลพรรณานิคมอ๋อมีโรงเรียนอนุบาลด้วย ที่ว่าการอำเภอพรรณานิคมอยู่ตรงนี้ครับ เทศบาลตำบลพรรณานิคม อันนี้ก็เป็นตลาดนะครับไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับ เทศบาลตำบลพรรณานิคมที่ซุ้มนะครับ เราก็มาจบถนนหมายเลขยี่สิบสอง ก็เข้าสกลนครนะครับ นะครับดูพื้นที่ทั่วไปของพรรณานิคมนะครับก็จะเป็น พื้นที่นานะครับเป็นที่ราบ มีเนินสลับนิดหน่อย นี่เราวิ่งบนถนนหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ก็พรรณานิคมก็เป็นดินแดนแห่งอริยสงฆ์เป็นดินแดนสงบ ห่างจาก สกลนครสามสิบเจ็ดกิโล สำหรับอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นี่บ้านเม็กนะครับ โอเคสำหรับอำเภอพรรณานิคมก็พอได้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็แวะมา เที่ยวได้ครับเป็นดินแดนอริยสงฆ์